สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟาโปแปดศูนย์แปดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอเบเลตเก็บอันท่านป๋องนะครับผมนะก็ทุนสามหมื่นเนาะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet สี่ร้อยยี่สิบเลยแล้วกันนะครับผมนะ เทอร์โบ แปดสิบรอบยาวๆตั้งแต่ไปกับผมอืม อ่าพี่น้องไอ้ก็อยู่กับ อี พี ห้า นะครับผมนะกับคอนเทนต์เล่นทุกเกมในค่าย พี จี เนาะครับเนาะอ่ะมือนี้ก็ฮอดคิวของท่านป๋องแล้วนะครับผมนะ <laughs> เกมนี้ผมก็เล่นเอาเต็มเกี่ยวกับเพิ่มเข้าโบนัสแล้วนะครับผมนะเข้าซี scatter พี่น้องได้มาสิบห้า spin นะครับผมมามาเบิ่งกันนะครับกับฟีเจอร์โบนัสของท่านป๋องนะครับเห็นท่านป๋องมาได้ยืนกอดเอิกอยู่นะ <laughs> มือมือไขว่หลังมาได้บ่แม่นกอดเอิก อ่าก็จะเป็นจังซี่นะครับผมนะอืมอันนี้ลูกสาวเพื่อนอันนี้ลูกสาวเพื่อนนะครับผม ลูกสาวของท่านของท่านป๋องนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นอยู่ประจำอยู่นะครับผมนะแต่ก่อนผมเล่นประจำอยู่เนาะเกมนี้มันมันเป็นเกมที่ดีอยู่นะครับผมนะ กับเกมของท่านป๋องนะครับอืม ตอนนี้ก็แตกมาเท่าไหร่ดิแปดพันเอ็ดแล้วนะครับผมก็พอได้อยู่เอ้ยสามพันห้าครับผม ต้องต้องลอยท่านป๋องลงนะครับมันถึงจะแตกหนักนะครับผมนะ เนยนี่ก็ได้สองพันเอ็ดนะครับผม กระตอดกระเตียดไปนะครับผมนะ บังละสองพันสองพันก็ดีนะครับผม มาอีกมาอีกมาอีกโอ้ยอีกสองพันเอ็ดนะครับสวย ตอนนี้ก็แตกหมื่นห้าไปแล้วนะครับผมนะ โอ้ท่านป๋องเรียนไก่พี่น้องเอ้ย <laughs> ท่านป๋องนะครับผมนะท่านป๋องนะครับ มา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 เน้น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 ว้ายเรียบร้อยบังไงแตกก็ไปเต็มเก็บกระเพิ่มเอาบ้างนี่ก็ว้ายอ่ะซูเปอร์ไปหนึ่งเทนะครับสองหมื่นสองเน้นเน้นเลยนะครับผมนะนี่บังไงแตกพี่น้องอันนี้พระพระมเหหิง <laughs> พระมเหหิง <laughs> ได้เอ้ยอีกสองพันเอ็ดนะครับผมนะ ตอนนี้ก็แตกไปร้อยร้อยกว่าเท่านิดๆนะครับผมนะ ร้อยกว่าเท่าไปแล้วครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมที่โอเคอยู่นะครับผมนะดูจากฟีเจอร์ดูจากอะไรนะครับบ้านนี้โอ้ยสามพันห้านะครับสวย ก็ปั่นเข้าโบนัสไม่ยากเท่าไหร่นะครับเกมนี้เนาะ ก็เคยเล่นนะครับเซียนเซียนนะครับผมนะเซียนกับเกมท่านป๋องนะครับผม มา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 โอ้ยบ่ได้นะครับผมนะอ่ะเหลือแต่ เหลืออีกสอง spin พี่น้อง spin นี้ว่ายังไงแตกไม่เอ่ยเอาได้อีกโอ้ยอีกสองพันเอ็ดนะครับสวย มาอีกมาอีกเน้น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  เน้นๆโอ้บ่ได้แล้วนะครับโอเคนะครับผมนะโบนัสรอบแรกก็จบไปที่ห้าหมื่นเน้นๆเลยนะครับก็ร้อยกว่าเท่านะครับเนาะสวยงาม อ่ะไปกันต่อนะครับผมนะเล่นให้จบแปดสิบรอบไปเลยนะครับผมนะเออ ตามนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ยล่าโบนัสรอบที่สองนะครับ ก็เป็นเกมของท่านปวงนะครับผมนะของท่านปวงนะ <laughs> โอ้ยเบิ่งผู้สาวแบงหนาขาวเป็นแว่นนะครับผมนะโอ้ย เป็นลูกเขยท่านป๋องในเปียงนะครับผมหนาขาวพอดีนะครับผมนะขาวเบอะนะครับผมนะ บ่แม่นหนาขาวธรรมดาเลยพี่น้องขาวเบอะนะครับผม <laughs> หนาขาวเบอะ <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผม ตอนนี้เขาก็พอมีกำไรอยู่นะครับผมนะกำไรเขาสี่หมื่นกว่าพุ่นละครับผมอ่ะบ่แม่นธรรมดานะครับผม กับเกมท่านผวงนะครับผมนะเกมท่านผวง <laughs> ไปกันเรื่อยๆครับผมพี่น้องเอ้ย มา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 โบนัสรอบที่สองแม่ลงนะแม่นะครับผมนะ scatter มาดูอยู่นะครับผม มันก็มีช็อตแตกช็อตนั่นมันอยู่นะครับ scatter มาดูอยู่นะครับผมแต่ยังไม่เข้านะครับผม ถ้าเข้าห้า scatter นี่ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับผมนะคือรับเน้นๆเลยนะครับเข้าห้า scatter ได้เดี๋ยวเฮ้ยรับเน้นๆเต็มเคียงเต็มเคียงเลยครับผม <coughs> โอ้ยขอไปนะครับ <coughs> อาเล่นให้มันครบแปดสิบรอบไปเลยเนาะครับเนาะไหนๆก็ตั้งไว้แล้วนะครับผมนะจังไหนกำไรเขาก็มีนะครับผมได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับผม ส่วนสิเฮ็ดครบทุกเกมนะครับผมนะโอ้ยผู้ข่อยว่าเดือนไหนบัวนะครับผม <laughs> หลายอีหลีนะครับผมนะเกมค่าย พี จี เนี่ยหลายอีหลีนะครับผม ถ้าถ้าเกมใหม่มานะครับก็จะแทรกลงก่อนเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพวก อี พี เราค่อยไปต่อนะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับผมนะก็จบแปดสิบรอบไปแล้วนะครับผมนะก็ได้กำไรเน้นๆมาเนาะครับเนาะสามหมื่นกว่านะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นี่เองนะครับผมนะกับของเกมท่านปวงนะครับผมนะก็ฟีเจอร์ก็น่าสนใจนะครับถ้าเต็มหน้าก็เต็มเคียงนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับเนาะ อ่ะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปต่อที่ช่อง V หนึ่งกันเลยแล้วกันนะครับผมนะอ่ะแตกแล้วก็ไปไปไป